ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ พามาติดตามน้องถุงเงินถุงทองครับ จากครั้งก่อน ก็ออกไข่ห้าไข่ครับ สามห้าครับ ครั้งนี้ฟักออกสามตัวครับ สามแปดครับ ความเชื่อนะครับไม่ได้แนะนำไม่เล่นการพนันนะครับ วันนี้ก็มาติดตามกันนะครับ ว่าความคืบหน้าเป็นยังไง ครับมาชมกันเลยนี่พาไปดูลูกนก ครับ นี่ครับ สามตัวครับ ขาวตาแดงสองตัวโอ้สีเหมือนแม่เลยครับ ยากด้วยสีนี้สวย ตัวนี้ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าสีอะไรครับ กับที่รู้ๆขาวตาแดงสองตัวแล้วแจ่มเลยครับแจ่ม กับนกแห่งโชคลาภนกหงส์หยกครับ หงส์หยกไทย ครับเพื่อนๆ คนไหน ชอบก็หามาเลี้ยงนะครับเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็เชื่อของผมแบบนี้ ก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆมาเชื่อตามนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวครับ ครับนี่ก็คือ พวงการเลี้ยงดูเขาครับ ก็ได้ลูกๆเด็กๆมาเพิ่มอีกสามตัวครับ ยังไม่ตั้งชื่อครับรอให้เต็มขนก่อน ครับพ่อกับแม่ครับ กินอาหารเก่งครับร้องเรียกครับ กินขนมปังครับช่วงนี้ขนมปังอ่อนๆนะครับ ลูกนก หาขนมปังอ่อนๆแช่น้ำให้พ่อแม่นกครับเดี๋ยวมันจะคาบไปป้อนลูกมันเองครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมจะพามา ติดตามต่อครับตอนนี้ไม่อยากรบกวนนกมากครับ ก็ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ